วีระคาร์เซอร์วิสครับ ฮอนด้า HRV ยกมาจากจังหวัดชุมพรนะครับ จากศูนย์บริการนะครับในตัวเมืองชุมพรนะครับเกียร์ CVT มีปัญหา สายพาน CVT ขาด นะครับ มาถึงแล้วนะครับมาเมื่อกี้เกียร์ลงมาแล้วนะครับ งานด่วนงานไวช้าไม่เป็นครับ คราวนี้ลูกค้าใจถึงครับสั่งโอเวอร์ฮอลเลยนะโอเวอร์ฮอลเกียร์ไปเลยเอาจบๆไปนะครับ ซ่อมทั้งใบไปเลยนะครับ สายพาน CVT ขาดนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส คันนี้เวนจูรี่นะโอเวอร์ฮอลเกียร์ใกล้แล้วนะใกล้ยกเข้าแล้วนะใกล้ประกอบนะครับ อ่ะ งานด่วนงานไวช้าไม่เป็นนะครับช้าไม่เป็น นะครับ ลงมาแล้วนะครับ มาจากจังหวัดชุมพรนะครับ อ่าขอบคุณนะครับช่างช่างศูนย์บริการนะทั้งชุมพรและช่างศูนย์บริการฮอนด้าพัทลุงนะครับ แนะนำลูกค้าบอกว่ามาวีระคาร์เซอร์วิสเอา อันนี้ลูกค้าก็บอกมานะนะครับ ลูกค้าบอกมานะครับ ก็ ขอบคุณครับนะครับ เราก็ดังไปถึงนู่นเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ดังดีหรือดังเสียไม่รู้นะ อ่ะ เดี๋ยวจัดการซ่อมทั้งใบเลยนะครับโอเวอร์ฮอลเลยอันนี้นะครับ อาการสายพาน CVT ขาดนะครับ ลูกค้าไปเช็คที่ศูนย์ เข้าศูนย์ชุมพรมาแล้วนะครับ ช่างศูนย์ชุมพรช่างศูนย์ฮอนด้าพัทลุงนะครับ นะครับ ไม่รู้ใครนะ <laughs> ไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ใช่ทั้งหมดนะอย่าไปเหมารวมนะครับ บางท่านนะบางท่านขอบคุณมากนะแนะนำมาบอกวีระคาร์เซอร์วิสจบแน่นอนนะครับเกียร์ฮอนด้านะครับ CVT HRV ครับอันนี้ อาจจะไว้ถาดใหญ่นะเลื่อนเกียร์เข้าไป เดี๋ยวจัดการครับซ่อมทั้งใบไปเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส จบแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ เราคือผู้ ชำนาญเชี่ยวชาญเกียร์ CVT Honda นะครับ เฉพาะทาง ครับ อ่ะจัดไปอย่าให้เสีย นะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการซ่อมให้ทั้งใบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มาถูกที่แล้วนะครับ คุณได้ไปต่อนะครับ Honda CVT นะครับโรคประจำตัวมากันเรื่อยๆ มากันบ่อยๆนะครับ สำหรับเกียร์ Honda นะครับ นี่เวนเจอรี่กำลังยกเข้านะกำลังประกอบใกล้ได้แล้วใกล้ยกเข้าแล้วนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ Honda HRV นะครับ ยกมาจาก ศูนย์บริการจังหวัดชุมพรนะครับ ศูนย์บริการ Honda นะครับ แห่งหนึ่งนะครับ ที่ไหนไม่รู้ล่ะนะครับ